กินข้าว ยำปลากระป๋องนะคะวันนี้ เรายำปลากระป๋อง อันนี้ปลากระป๋องอันนี้อร่อยดีนะคะ แต่คนจะถามว่าอร่อยไหมอร่อยเจ้าอร่อยกว่าเมืองไทย คิดว่า <laughs> เมืองไทยไม่เคยกินเลย เพราะอย่างเพราะเมืองไทยมีของกินหนักจีก่อ แต่อยู่นี่มัน จะไปทำงานเนาะตอนเจ้า เขาก็กิน แบบง่ายๆ ขนาดตื่นตีสี่แล้วนะ นี่ก็ปอตีห้าเกิงเลย หกโมงครึ่งไปทำงานนะคะออกบ้านหกโมงครึ่งเจ้า หุงข้าวเออหุงข้าวอ่ะห่อข้าวให้สามีแล้วก็ไอ้อย่างนี้ ชงกาแฟกาแฟแล้วเรียบร้อยแล้ว ถึงเวลาตัวเองกินนะบางคนถามว่าสมศรีตื่นเจ้าแต่นี่แหละภาระของสมศรี แล้วก็มีคนถามว่าเหนื่อยไหม ทำทุกวันเนาะมันก็ชินแล้วเจ้าถ้าถามว่าเหนื่อยไหมมันก็ต้องมีเหนื่อยของแหละร่างกายคนเฮามันต้องเหนื่อยเนาะ มันก็เหนื่อยเหมือนกันทุกคนแหละเจ้า แต่เราทำทุกวันมันก็ชินแล้วเนาะ ตื่นเช้ามาก็ต้องปาหมาไปเดินก่อน อาบน้ำแต่งตัว แล้วก็มาชงกาแฟ ห่อข้าวให้สามีนะคะ ก่อนตีตัวเองจะมานั่งกินนี่ได้ บางอย่างก็ไม่ได้ลงคลิปเนาะอันนี้ห่อข้าวให้สามีแล้ว ชงกาแฟไปไว้ให้เรียบร้อย แล้วคนจะถามชงกาแฟไปมันเย็นกะ เย็นแต่แกก็กิน <laughs> เย็นเจ้าแต่แกก็กินอันนี้ สมศรีใส่ตะไคร้ แล้วก็หอมแขกพริกสดเจ้า มากินข้าวด้วยกัน กินก่อนไปทำงาน กินข้าวเจ้าพออย่างเดี๋ยวไปถึงที่ทำงานมีแต่ขนมปังเนาะ ช่วงเจ้าไปจะกินขนมปังกันฝรั่ง สมศรีจะกินอย่างก็ได้แต่ว่า มันมีข้าวไง แมวพักกันมั้ย น้ำค้างมีหมูก็ประมาณ เอาหมู มันต้องเข้ามาหาแม่ละ เสียงดังก็ปั๊บที่นี่ เอาพักก่อน ต้องกินกับผัก มันถึงจะอร่อย ผักสลัดเจ้า <coughs> สลัดที่วางก่อน มันลำดีนะยำปลากระป๋อง หรือจะเอาไปพัดกับข้าวก็ได้ใส่ใบโหระพาเห็นนะอร่อย กินนี่ก่อน กินก่อนสิบห้านาที กินใหม่ๆอย่างกับมันลดนี่นะ แต่ต้องกินประมาณสักสองเดือนหรือสามเดือนขึ้นเจ้าจะหูว่ามันลดลดเนาะ มันอยู่ที่ภูมิต้านทานของแต่ละคนนะคะ บอกไว้ก่อน ถามว่ามันลดว่ะลด แต่ต้องให้เกินสามเดือนกันเนาะ ถ้าจะให้ได้ผลก็ ซื้อดีท็อกไปตัวเจ้า ดีท็อกรสมะม่วง กินกู้กัน มาหันมา มีหมู มา ตอนเจ้านี้จะกินข้าวได้ ปลากระป๋องนี่สี่สิบบาท กระป๋องละสี่สิบ ปลากระป๋องละสี่สิบบาทนะคะ เสื้อหลวม เสื้อตัวใหญ่แล้ว จะได้หมดเนี่ยจะได้มัน จะได้เข้า อืม อืมจะเป็นเลย เจ้าหน้าทำเข้าลำบาก ไปแล้วเจ้า ขอบคุณทุกคนเจ้าที่ติดตาม กรุณากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ